สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับกับผมนะครับจอร์จฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับก็เป็นศึกในลีกฟุตบอลยุโรปสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองหาดูสถิติหรือว่าฟังบทวิเคราะห์นะครับก็ผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยครับผลฟุตบอลเมื่อวาน 5 คู่นะครับเริ่มจากตัวที่ผมได้กดบิลส่งให้สมาชิก VVIP ทางไลน์นะครับบิล VVIP นะครับผมได้ย้ายจากคู่บาเลนเซียไปเป็นคู่ฮัดเดนฟิลด์นะครับเนื่องจากคู่บาเลนเซียมันสุ่มเสี่ยงไป VVIP วันนี้ฮัดเดนฟิลด์เอาชนะ 2-0 กินเต็มนะครับแล้วก็สเต็ปที่ผมได้กดส่งให้สมาชิก VVIP นะครับสเต็ป3ก็กินเต็มๆอีก 1 ชุดนะครับในชุดสเต็ป3ก็จะมีเซเนกัลคาร์ดิฟแล้วก็ลิสบอน3ทีมนะครับสำหรับสมาชิก VVIP ที่ตามนะครับก็เฮงๆรับทรัพย์กันไปอีก 1 วันนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสมัครสมาชิก VVIP นะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ Line @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้ครับสำหรับทีเด็ด VVIP นะครับก็จะมีทีเด็ดบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ป VVIP ที่ผมจะส่งให้ทุกๆท่านในทุกๆวันเลยนะครับส่วนผลฟุตบอลหน้าช่องที่ผมได้วิเคราะห์ไว้นะครับคู่แรกครับบูกินาฟาโซแพ้กับเซเนกัลไป3-1คู่นี้กินเต็มครับคู่ที่2ครับฮัดเดนฟิลด์นะครับเอาชนะดาร์บี้ไป 2-0 เป็นคู่ VVIP ที่ผมได้ย้ายมาจากบาเลนเซียคู่นี้กินเต็มนะครับคู่ที่3ครับบาลี่แพ้ให้กับคาร์ดิฟไป 1-0 คู่นี้กินเต็มนะครับคู่ที่4ครับบาเลนเซียเอาชนะกาดิชไป 2-1 เดิมที่ผมจะให้อยู่ต่อบาเลนเซียที่ 1 ลูกนะครับก็คู่นี้ก็ยกไปนะครับคู่ที่5ครับเบรเนนแพ้ให้กับลิสบอนไป4-1คู่นี้กินเต็มนะครับ วิเคราะห์บอลวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะครับคู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกออสเตรเลียเอลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลเจ็ตเจอกับบริสเบนโรนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามแมคโดนัลด์โจนสเตเดียมเตะกันในเวลาบ่าย 3:45 นะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านนะครับนิวคาสเซิลเจ็ตอยู่อันดับที่ 12 นะครับแข่งไปแล้ว 6 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 3 เกมยิงได้ 11 เสียไป 10 ประตูมีอยู่ 5 คะแนนครับส่วนบริสเบนโลนะครับอยู่อันดับที่ 8 ครับแข่งไปแล้ว 8 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 4 เกมยิงได้ 7 เสียไป 10 ประตูมีอยู่ 8 คะแนนครับเรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดเป็นนิวคาสเซิลเจ็ตเอาชนะได้ 3 ครั้งเสมอกันไป 3 ครั้งแล้วก็เป็นบริสเบนโลครับเอาชนะได้ 4 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของทั้ง 2 ทีมนะครับนิวคาสเซิลเจ็ตเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่นิวคาสเซิลเจ็ตเปิดบ้านแพ้ให้กับอาริลาเดยูไนเต็ดไป 2-1 ครับส่วนบริสเบนโรนะครับ10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 5 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่บริสเบนโรเปิดบ้านเอาชนะเวสเทิร์นซิดนีย์ไป 3-0 ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับนิวคาสเซิลเจ็ตภายใต้การคุมทีมของอาร์เธอร์ปาปาสตามาติสนะครับแล้วก็ขุมกำลังในวันนี้เจ้าบ้านนิวคาสเซิลเจ็ตค่อนข้างจะ full team นะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเพิ่มเติมเลยวันนี้ครับปาปาสตามาติสนะครับกุนซือของทีมจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยจะมีเบก้ามิคิลทัสเซ่นะครับศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมลงล่าตาข่ายในวันนี้แล้วก็จะมีตัวปั้นเกม 3 ตัวก็จะเป็นเบรนาโดโอลิเวล่าจอร์จแบ็กวูดแล้วก็ยาย่าดูกูรินะครับที่เป็นตัวสนับสนุน อยู่ด้านหลังมิเคลทัสเซ่นะครับ ส่วนฝั่งบริสเบโลนะครับภายใต้การคุมทีมของวอร์เรนมูนนะครับวันนี้สภาพความพร้อมของทีมก็มีความฟิตสมบูรณ์ดีทุกคนเรียกได้ว่า full team เหมือนกันเลยนะครับโดยวันนี้ครับวอร์เรนมูนจะวางระบบ 4-4-2 นะครับตัวริมเส้นวันนี้นะครับจะใช้เฮนรี่ฮอลนะครับกับนิโคล่ามิเลอุสนิตนะครับก็รับหน้าที่เป็นตัวริมเส้นทั้งสองฝั่งในวันนี้นะครับแล้วก็คู่หน้าวันนี้จะใช้มามัดอักบารีจับคู่กับเจมโอเชียลงล่าตาข่ายคู่กันวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับทั้ง2ทีมนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่มีผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าเจ้าบ้านนะครับนิวคาสเซิลเจ็ตอยู่อันดับที่ 12 นะครับรั้งท้ายของตารางเลยนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะไป 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเรียกได้ว่าฟอร์มของนิวคาสเซิลเจ็ตในฤดูกาลนี้ไม่ดีเลยนะครับส่วนฝั่งบริสเบโลนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับผลงานก็ทรงๆไม่ถือกับว่าโดดเด่นอะไรมากนะครับเนื่องจากบริสเบโลก็อยู่ตรงกลางตารางนะครับอยู่อันดับที่ 8 การมาเจอกันในวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าโดยรวมแล้วนะครับค่อนข้างจะสูสีนะครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลเจ็ตก็ได้เปรียบตรงที่ได้เล่นในบ้านตัวเองแล้วก็ได้เปรียบตรงที่ฐานแฟนบอลในสนามจะคอย support อยู่ตลอดเกมนะครับส่วนบริสเบโลนะครับก็เรื่องตัวผู้เล่นระบบทีมดูเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับซึ่งสถิติ 1 ตัวที่น่าสนใจนะครับ head to head หรือว่าผลงานที่เคยเจอกันนะครับ 6 นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับทั้ง 2 ทีมนะครับเป็นฝั่งบริสเบโลครับไม่เคยแพ้ให้กับนิวคาสเซิลเจ็ตไม่ว่าจะเป็นเกมเยือนหรือเกมเหย้านะครับ rate ราคาวันนี้นะครับเป็นเจ้าบ้านนิวคาสเซิลเจ็ตต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับจาก rate ราคานี้นะครับผมมองว่าเกมในวันนี้ค่อนข้างจะสูสีกัน ถึงแม้ว่านิวคาสเซิลเจ็ตจะได้เล่นในบ้านนะครับแต่ผมเชื่อว่าในเกมวันนี้ทีมอย่างบริสเบโลที่มักจะทำผลงานได้ดียามเมื่อเจอกับนิวคาสเซิลเจ็ตดูทรงแล้ววันนี้บริสเบโลน่าจะมีความมั่นใจมากกว่าฉะนั้นครับคู่นี้ถ้าจะเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับคู่นี้ผมขอแนะนำไปที่ทีมเยือนอย่างบริสเบโลคาดว่าเกมวันนี้น่าจะออกมาผลเสมอ แล้วก็อาจจะมีลุ้นเซอร์ไพรส์ตรงที่ทีมเยือนอย่างบริสเบโลอาจจะมาเฉือนชนะได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 2 นะครับ เป็นศึกกรีซซุปเปอร์ลีกนะครับ เป็นคู่ระหว่างอะโตมิตอสนะครับ เจอกับลาเมีย คู่นี้จะเตะกันที่สนามสตาดิโอเปริสเตริอูเตะกันในเวลา 4 ทุ่ม 15 นะครับ เรามาดูตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านนะครับ PEA อะโตมิตอสนะครับอยู่อันดับที่ 13 อยู่รองบ๊วยของตารางนะครับ แข่งไปแล้ว 18 นัดชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ไป 12 เกมยิงได้ 16 เสียไป 37 ประตูมีอยู่ 10 คะแนนครับ ส่วนลาเมียนะครับอยู่อันดับที่ 11 นะครับแข่งไปแล้ว 19 นัดชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ไป 9 เกม ยิงได้ 17 เสียไป 24 ประตูมีอยู่ 18 คะแนนครับเรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุด เป็นฝั่งเจ้าบ้านครับอะโตมิตอสเก็บชัยชนะไปได้ 2 ครั้ง เสมอกัน 7 ครั้ง แล้วก็เป็นฝั่งลาเมียครับ เก็บชัยชนะไปได้ 1 ครั้งครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอะโตมิตอสเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 7 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่อะโตมิตอสบุกไปแพ้ให้กับไอโอนิกอสมา 2-1 ครับ ส่วนทีมเยือนนะครับลาเมียนะครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ลาเมียนะครับเปิดบ้านเอาชนะ OFI เคเต้มาด้วยสกอร์ 2-1 ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับอะโตมิตอสนะครับความพร้อมในวันนี้คาดว่าต้องรอเช็คยอเยเดนิสมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมนะครับที่นัดที่แล้วถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บวันนี้ต้องเช็คก่อนว่าเดนิสจะได้ลงไหมนะครับ ซึ่งถ้าไม่ได้ลงสนามคาดว่าจะเป็นโอกาสของดานิลนาบีนักเตะใหม่ของทีมลงมาทำหน้าที่แทนนะครับโดยวันนี้ครับอะโตมิตอสจะฝากความหวังไว้ที่เอฟทิมิสคูริลิสหัวหอกตัวเก่งนะครับที่ในฤดูกาลนี้ซัดไปแล้ว 6 ประตูเรียกได้ว่าเป็นเดอะแบกประจำทีมเลยก็ว่าได้นะครับส่วนลาเมียนะครับความพร้อมในวันนี้นะครับค่อนข้างจะ full team นะครับแล้วก็วันนี้ลาเมียจะส่งจอจอร์ดมานุซอสศูนย์หน้าตัวเก่าวัย 34 ปีลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับทั้ง2ทีมนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่มีผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยถึงแม้ว่าจะใกล้เคียงกันนะครับเจ้าบ้านนะครับอะโตมิตอสนะครับอยู่อันดับที่ 13 อยู่รองบ๊วยของตารางเนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างจะย่ำแย่เลยทีเดียวนะครับจาก 5 เกมเนี่ยไม่เคยชนะใครได้เลยนะครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกม ส่วนลาเมียนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่อันดับที่ 11 ห่างจากอะโตมิตอสไปแค่ 2 อันดับนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุด ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับเพราะว่าชนะได้ 2 เกม แล้วก็เสมอไป 3 เกม โดยที่ลาเมีย 5 เกมหลังสุดยังไม่เคยแพ้ใครเลยฉะนั้นครับคู่นี้ถ้ามองผิวเผินนะครับเจ้าบ้านอะโตมิตอสนะครับกับลาเมียถึงแม้ผลงานบนตารางคะแนนจะใกล้เคียงกันแต่ฟอร์มการเล่นโดยรวมทีมเยือนลาเมียดูดีกว่าเยอะนะครับ เลทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านอะโตเมตอสต่ออยู่ที่ปปนะครับจากเลทราคานี้นะครับสำหรับคู่นี้ถ้าเทียบคุณภาพผู้เล่นฟอร์มการเล่นนะครับผมมองว่าในเกมวันนี้ทีมเยือนลาเมียน่าสนใจนะครับแล้วก็ถ้าดูสถิติ1ตัวที่บ่งบอกว่าคู่นี้เวลาเจอกันทีไรผลงานจะออกมาเป็นผลเสมอนะครับจาก10เกมเนี่ยเสมอกันไปถึง7เกมเลยทีเดียวฉะนั้นครับในเกมวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ขี้เลสุดลาเมียวันนี้จะบุกมาเสมอได้แต่ผมเชื่อว่าลึกๆแล้ววันนี้นะครับลาเมียมีดีพอที่จะบุกมาเอาชนะอะโตเมตอสคาทินได้ฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ลาเมียเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่3นะครับเป็นศึกฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นครับในรอบรองชนะเลิศนะครับเป็นคู่ระหว่างหมอผีแคเมรูนครับเจอกับมัมมี่อียิปต์นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามสตาร์ทออมนีสปอร์ตปอมบิยานะครับเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูผลงานของทั้ง2ทีมในรอบที่ผ่านมากันหน่อยนะครับแคเมรูนครับเริ่มจากรอบแรกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็เอาชนะบูกินาฟาโซมาได้2-1เอาชนะเอธิโอเปียมาได้4-1แล้วก็เสมอกับหมู่เกาะเคปเวิร์ดมา1-1ครับโดยที่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแคเมรูนเอาชนะโคโมลอสได้ด้วยสกอร์2-1แล้วก็รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับแคเมรูนเอาชนะแกมเบียมาได้ด้วยสกอร์2-0ครับส่วนอียิปต์นะครับผลงานในรอบแบ่งกลุ่มนะครับนัดแรกเปิดสนามเนี่ยแพ้ให้กับไนจีเรียไป1-0นัดที่2ครับเอาชนะกีนีบิซาวมา 1-0 แล้วก็นัดที่ 3 ในรอบแบ่งกลุ่มครับเอาชนะซูดานมา1-0ครับส่วนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ส่วนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับอียิปต์เสมอกับไอวอรี่โคสต์ในเวลาด้วยสกอร์0-0แล้วก็เป็นอียิปต์ครับเอาชนะจุดโทษได้นะครับส่วนรอบที่แล้วนะครับหรือว่ารอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับอียิปต์เสมอในเกมกับโมร็อกโกด้วยสกอร์1-1นะครับก่อนที่อียิปต์จะมาเอาชนะโมร็อกโกด้วยสกอร์2-1ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับเรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ7ในหลังสุดเป็นฝั่งแคเมรูนครับเก็บชัยชนะได้1นัดเสมอกันไป3แล้วก็เป็นฝั่งอียิปต์ครับเก็บชัยชนะไปได้3นัดครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนี้นะครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแคเมรูนเก็บชัยชนะไปได้8นัดเสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่แคเมรูนนะครับเอาชนะแกมเบียมาได้2-0ครับส่วนอียิปต์นะครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้3นัดเสมอ5แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่อียิปต์นะครับเอาชนะโมร็อกโกในช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยสกอร์2-1ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแคเมรูนนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ไม่มีนะครับเรียกได้ว่าแคเมรูนเองก็ค่อนข้างจะ full team มีอยู่หนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นคอลิฟายนะครับโดยวันนี้นะครับแคเมรูนจะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับคู่ตรงกลางนะครับจะใช้มาตินฮองกล้าจับคู่กับอองเดแฟงแซมโบออกิซ่านะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้วินเซนต์อบูบากาศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมนะครับที่ในทัวร์นาเมนต์นี้กดไปแล้ว6ประตูนะครับ ส่วนอียิปต์นะครับความพร้อมในวันนี้นะครับมีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บอยู่1รายก็จะเป็นอักรามทาฟิกนะครับและก็4รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นโมเมดเอลเชนาวีอาเมดเฮกาซีแฮมดี้ฟาตี้แล้วก็โมเมดอาบูกาบาลนะครับโดยวันนี้นะครับอียิปต์จะมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดิมนะครับตรงกลาง3คนก็จะเป็นเอลโซเรยาเอลนินี่แล้วก็เทเซเก้นะครับโดยที่3ประสานในหน้าวันนี้จะใช้โอมามามูสมัตฟาโมฮัมเหม็ดแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ มีผลงานที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับโดยเฉพาะเจ้าบ้านอย่างแคเมรูนซึ่งนัดนี้ต้องมาเจอกับอียิปต์นะครับถ้านับแค่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแคเมรูนนะครับเก็บชัยชนะได้ถึง 4 นัดแล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ 5 เกมหลังสุดนี้แคเมรูนไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ ส่วนฝั่งอียิปต์นะครับ 5 เกมหลังสุดชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับผลงานของอียิปต์ที่ผ่านมาถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ผลงานของอียิปต์เนี่ยจะไม่ได้เหนือกว่าคู่แข่งมากเลยนะครับเกมที่ชนะคู่แข่งได้เนี่ยเป็นเกมที่เอาชนะได้ด้วยสกอร์1-0ทั้ง2เกมแล้วก็ 2 เกมหลังสุดนะครับอียิปต์ต้องเล่นถึง 120 นาทีทั้ง2เกมเนื่องจากไม่สามารถปิดจ็อบใส่คู่แข่งได้ใน 90 นาทีนะครับทำให้สภาพความพร้อมหรือว่าผู้เล่นของอียิปต์น่าจะล้ามากกว่าแคเมรูนนะครับ ดาวเด่นของทีมนะครับเจ้าบ้านก็จะเป็นอาบูบาก้าศูนย์หน้าดาวซันโวของทีมเนี่ยที่ผลงานทัวร์นาเมนต์นี้ค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับโดยที่อาบูบาก้าศูนย์หน้าตัวเก่งเนี่ยเล่นอยู่กับสโมสรอัลนาเซอร์นะครับเล่นอยู่ในประเทศซาอุนะครับส่วนฝั่งอียิปต์นะครับก็จะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับที่ผลงานในทัวร์นาเมนต์นี้ ยิงได้แค่ 2 ลูกเพียงเท่านั้นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าอียิปต์ในชุดนี้นะครับมีปัญหาเรื่องเกมรุกอย่างแท้จริงถึงแม้ว่าเกมรับจะเหนียวแน่นนะครับแต่เกมรุกของอียิปต์ในชุดนี้มีผลงานที่ไม่ปังเลยนะครับจากผลงานในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับอียิปต์ยิงไปได้แค่ 3 ประตูเท่านั้นใน 90 นาทีนะครับฉะนั้นครับในเกมวันนี้การที่อียิปต์มาเจอทีมอย่างแคเมรูนที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็มีฟอร์มการเล่นที่ดูดีกว่าเกมวันนี้อียิปต์เหนื่อยแน่นอนนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านแคเมรูนต่ออยู่ที่ปปนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้การที่แคเมรูนได้ลงเล่นในบ้านบรรยากาศในสนามเชื่อว่าเกมวันนี้อียิปต์จะมีความกดดันเป็นอย่างมากบวกกับแฟนบอลของแคเมรูนที่จะเข้ามาในสนามวันนี้เรียกได้ว่าจะเป็นฝ่ายกดดันผู้มาเยือนอย่างอียิปต์ฉะนั้นครับในเกมวันนี้โมเมนตัมจะกลับไปที่ฝั่งเจ้าบ้านจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้อียิปต์ค่อนข้างจะเสียเปรียบในเรื่องการเล่นกับเจ้าภาพอย่างแคเมรูนแล้วก็อย่างที่บอกนะครับฟอร์มการเล่นในเกมรุกของอียิปต์เองไม่ค่อยจะดีเลยฉะนั้นครับเกมวันนี้อียิปต์ต้องพึ่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ค่อนข้างมากถ้าซาลาห์แผงฤทธิ์ได้เกมวันนี้แคเมรูนเหนื่อยแน่นอนแต่ผมเชื่อว่าในเกมวันนี้ความด้วยที่เป็นแคเมรูนแล้วก็เป็นเจ้าภาพเชื่อว่า 90 นาทีแคเมรูนจะไม่แพ้และมีลุ้นถึงการเอาชนะอียิปต์ได้คู่นี้ครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านแคเมรูนเฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับไปกันที่ศึกโคปาเดเรนะครับที่ประเทศสเปน เป็นคู่ระหว่างเรอัลโซเซดัดครับเจอกับเรอัลเบติสนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 2ตรง เตะกันที่สนามเรอาเล่อารีนานะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนในศึกลาลิก้ากันหน่อยนะครับเจ้าบ้านนะครับเรอัลโซเซดัดอยู่อันดับที่ 6 นะครับแข่งไปแล้ว 21 นัดชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ไป 5 เกม ยิงได้ 22 เสียไป 21 ประตูมีอยู่ 34 คะแนนครับส่วนเรอัลเบติสนะครับอยู่อันดับที่ 3 ครับแข่งไปแล้ว 22 นัดชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 41 เสียไป 25 ประตูมีอยู่ 40 คะแนนครับเรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดเรอัลโซเซดัดเก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้ง เสมอกันไป 4 ครั้งแล้วก็เป็นเบติสครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้งครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้นะครับถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ line @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์และก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้กันได้ครับ เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับเป็นศึกโคปาเดเลเช่นเดิมนะครับเป็นคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบาครับเจอกับเรอัลมาดริดนะครับ คู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 3:30นะครับเตะกันที่สนามซานมาเมสสเตเดียมนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนในศึกลาลีกากันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับบิลเบาอยู่อันดับที่ 9 แข่งไปแล้ว 22 นัดชนะ 7 เสมอ 10 แพ้ไป 5 เกม ยิงได้ 21 เสียไป 17 ประตูมีอยู่ 31 คะแนนครับส่วนเรอัลมาดริดนะครับอยู่อันดับที่ 1 ของตารางนะครับแข่งไปแล้ว 22 นัดชนะ 15 เสมอ 5 แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 47 เสียไป 20 ประตูมีอยู่ 50 คะแนนครับ Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดบิลเบาครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอกันไป 2 นัดแล้วก็เป็นฝั่งเรอัลมาดริดครับเก็บชัยชนะไปได้ 7 นัดครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของฝั่งบิลเบาเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่บิลเบาบุกไปเอาชนะราโยบาเยกาโนมาได้1-0ครับส่วนทีมเยือนนะครับเรอัลมาดริดนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่มาดริดเปิดบ้านเสมอกับเอลเช่มาด้วยสกอร์2-2ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากบิลเบานะครับในเกมวันนี้ครับจะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่1รายก็จะเป็นอูไนเวนเซดอร์ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับนอกนั้นขุมกำลังของบิลเบาค่อนข้างจะอยู่ครบเรียกได้ว่า full team เลยก็ว่าได้นะครับโดยวันนี้นะครับบิลเบาจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอูไนซิมอนแนวรับ 4 คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นออสการ์เดมากอสฝั่งซ้ายก็จะใช้มิเกลบาเลนเซียนกาคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับจะใช้เยไลอัลบาเลสจับคู่กับอินิโกมาติเนสนะครับตรงกลาง 4 คนนะครับก็จะมีอเล็กซ์เบเลเกยมิเกลเวสกาดานี่กาเซียแล้วก็อีเกมูนินนะครับแล้วก็คู่หน้าในวันนี้นะครับจะใช้ออยฮันซานเคสจับคู่กับอินากิวิลเลียมนะครับ ความพร้อมของฝั่งเรอัลมาดริดนะครับมาดริดนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 4 รายนะครับก็จะเป็นเคซุสบาเยโคแฟลองเมนดี้คาริมเบนเซม่าและก็มาเรโนดิอาสนะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่ามาดริดจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นตีบองกูตัวแนวรับ 4 คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นดานี่คาวาคาวฝั่งซ้ายก็จะใช้มาเซโลนะครับคู่เซนนะครับวันนี้จะใช้เอแดมิลิเตาจับคู่กับดาวิดอาราบ้านะครับตรงกลาง 3 คนนะครับวันนี้จะใช้โทนี่โคสลูก้าโมดิชแล้วก็คาเซมิโร่นะครับโดยที่ 3 ประสานในหน้าวันนี้จะใช้โรดิโกโกเอสลูก้าโยวิชแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับเป็นฟุตบอลถ้วยของสเปนเป็นอีกหนึ่งถ้วยที่ทีมใหญ่ๆก็มักจะเข้ารอบมาเล่นในรอบนี้นะครับบิลเบานะครับผ่านบาร์เซโลนาจากการดวลจุดโทษในรอบที่แล้วนะครับเรียกได้ว่าพอผ่านบาร์เซโลนาก็มาเจอราชันชุดขาวอย่างเรอัลมาดริดฟอร์มโดยรวมนะครับหรือว่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบิลเบานะครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มก็ทรงๆนะครับในฤดูกาลนี้บิลเบาก็ไม่ได้โดดเด่นมากส่วนเรอัลมาดริดนะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด แล้วก็เสมอไป 3 นัด โดยที่ 5 เกมหลังสุดนี้มาดริดยังไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เรอัลมาดริดต่ออยู่ที่ปปนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่มีฟอร์มการเล่นที่ดูดีกว่านะครับถึงแม้ขุมกำลังตัวหลักหลายๆตัวจะไม่มีชื่อไม่ว่าจะเป็นเบนเซม่ามาเรโนดิอาสหรือแม้กระทั่งเฟลองเมนดี้นะครับแต่ผู้เล่นที่ลงมาทำหน้าที่แทนก็มีผลงานที่ดีนะครับโดยเฉพาะในแนวรุกของเรอัลมาดริดในตอนนี้ผู้เล่นที่มีฟอร์มกำลังเข้าฝักก็จะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะครับเรียกได้ว่าชั่วโมงนี้อันตรายทุกย่างก้าวจริงๆส่วนฝั่งบิลเบานะครับก็จะมีตัวทีเด็ดอยู่ 2 รายก็จะเป็นอีเคมูรินแนวรุกตัวเก่งนะครับที่ผลงานระยะหลังนี่โชว์ผลงานได้ดีแล้วก็จะมีส่วนหน้าตัวจี๊ดอย่างอินิกี้วิลเลียมที่มักจะเล่นลูกโต้กลับได้ดีนะครับซึ่งเกมวันนี้คาดว่าบิลเบาน่าจะใช้แผนรับและโต้กลับใส่มาดริดฉะนั้นครับเกมวันนี้นะครับผมมองว่ามาดริดนะครับถึงแม้ว่าผู้เล่นจะไม่ full team แต่ผมเชื่อว่าผู้เล่นที่มีชื่อที่ลงเล่นในวันนี้คาดว่าน่าจะทำผลงานได้ดีซึ่งบิลเบาเองนะครับถึงแม้ว่าบอลถ้วยมักจะทำผลงานได้ดีก็จริงนะครับแต่เกมวันนี้ต้องมาเจอกับเรอัลมาดริดที่มีฟอร์มการเล่นและมีผลงานที่ผ่านมาดูดีเป็นอย่างมากฉะนั้นครับคู่นี้เกมวันนี้ถ้าจะเลือกเชียร์ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดลุ้นเฉือนชนะฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับใน 5 คู่นี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับคู่ไหนจะพลิกล็อกคู่ไหนผลสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ กับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์และก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ